สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ rare item มาแล้วนะครับ กับ Mercedes-Benz S สามศูนย์ศูนย์ L นะครับ AMG ปี สองพันเจ็ด ครับ ไมล์เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆ ใสๆ สไตล์ benz นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มี Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคานี้เน้นๆเลยนะครับ โอ้โห จัดไฟแนนซ์ยังได้อยู่นะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ใครสนใจมีเครดิตหรือว่าเครดิตอย่างไรมาพูดคุยกัน รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆ รถสภาพสวยๆ ใสๆ panoramic Sunroof เต็มบานครับ คันนี้สวยมากเลยนะครับ กล้องมองหลังครบคันเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ ในงบประมาณที่สุดว้าวได้ benz ไปขับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะ rare item สุดๆเลยนะครับ ดูแลง่ายครับนะฮะ benz gen ต่างๆ ที่อยู่ในช่วงประมาณปี สองพันห้า จนถึง สองพันสิบสี่ เนี่ย ส่วนใหญ่ช่างข้างนอกก็มีอลงอะไหล่มีอะไรเตรียมไว้ครบคันครับ น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รถคันนี้พร้อมใช้งานนะ ไม่ต้องซ่อมครับ ขับไปขับใช้ยาวๆเลย หน้าตาเนี่ยดูดีมากเลยนะครับ คันนี้นะ สวยจริงครับ จัดได้ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า มาจองด่วนเลยครับ